คุณผู้ชมยังคงอยู่กับ Learn to Live นะครับ เรียนให้รู้อยู่ให้เป็น เราได้เรียนกันมาแล้วสำหรับวันนี้กับอาจารย์พิเชษฐ์ในช่วงที่ผ่านมา ตรงนี้เราต้องมา live กันต่อนะครับ กับการอยู่ให้เป็น
ใช่ครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วคนที่เราจะคุยด้วยเนี่ยเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์อันเป็นปัญหาชีวิต
ครับ
นะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเอาใจใส่ตัวเองแล้วก็เขาไม่ได้สิ้นหวัง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหาทางว่าจะอยู่กับปัญหานั้นได้อย่างไรนะคนเราเนี่ยมีปัญหาไม่จำเป็นจะต้องตีอกชกตัวตีโพยตีพายแล้วจะตายซะให้ได้
อืม ครับ
เราต้องเป็นคนที่สุขุมคัมภีรภาพแล้วก็ไตร่ตรอง
ครับ
เอาความรู้ที่เราได้เรียนได้รู้มาเนี่ยนะคะเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตเราว่าเราจะทำยังไง ที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ได้ต่อไป
ครับ
แล้วก็ตัวเราก็มีความสุขนะ แต่ที่สำคัญนะ
ครับ
ไม่ทำให้คนรอบข้างทุกข์ด้วยนะ เพราะคนบางคืนนะ
อ ม
พอไปเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
ครับ
มีปัญหาทางจิต
อา
โวยวายโครมครามน้อยอกน้อยใจตีโพยตีพายด่าทอต่อว่าคนรอบข้าง
ครับ
แต่คนที่เราจะดูเขาต่อไปนี้เขาเป็นคนที่หาหนทางในการจะอยู่ให้เป็น
ครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกับที่มีคนพูดไว้ว่าปัญหาไม่ได้มีไว้ทุกข์ปัญหามีไว้แก้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็ไปติดตามกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เองนะครับหนึ่งตัวอย่างกับการที่ทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น แล้วก็เป็นคนที่สุขภาพเนี่ยอาจจะไม่แข็งแรง แต่ทุกวันนี้สุขภาพและชีวิตของเขาดีขึ้นมากๆ เพราะอะไรไปติดตามกันครับ
เรามาคุยกันเพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่สุภัสรา มีอาการเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะคุณหมอบอกอยู่ในขั้นที่เท่าไหร่
ตอนที่วินิจฉัยครั้งแรกเนี่ยก็คือท่านบอกว่าเป็นระยะที่4ค่ะ
ระยะที่สี่
ค่ะ
ก็คือระยะสุดท้ายนั่นแหละ <laughs> นะฮะถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งมันแพร่กระจายไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะมันแพร่ไปที่
ที่กระดูกค่ะ ที่ชัดๆคือที่กระดูกขา แล้วก็ตอนนั้นมันจะ
ไปกระดูก
ค่ะ
ต้นขา
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมฮะมันทำให้
ค่ะ กระดูกขาเนี่ยขาด กระดูกต้นขาขาด
คือแทนที่มันจะต่อกันเป็นกระดูกหนึ่งท่อน
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ามันขาด
ขาด
ออกจากกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโครงกระดูก หรือกระดูกที่สำหรับเอาไว้เป็นแกนของร่างกาย
ค่ะ
มันไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้มันก็เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ค่ะ
อืม
คือตอนนั้นที่ทราบว่ากระดูกขาดเนี่ยไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยนอนอยู่บนเตียง
นอนอย่างเดียวเลยนะครับ
ค่ะ คือ ตอนนั้นให้เคมีบำบัดครั้งแรก แล้วก็ พอยาเคมีบำบัดมันไปช่วยสลายก้อนที่มันช่วยประคองกระดูกอยู่เนี่ยออก
อืม ครับ
ก็อยู่ๆก็เห็นว่ากระดูกไอ้ขาเราไม่เท่ากันสองข้าง
คือเดิมทีไอ้ก้อนที่เป็นมะเร็งเนี่ยแหละ
มันช่วยประคองกระดูก
มันบังไว้อยู่
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นยังแต่ว่านอนอยู่บนเตียงแล้ว
อืม
แล้วให้เคมีบำบัดไปครั้งแรกเนี่ยไอ้ก้อนมันเริ่มสลายไป
อา
พอก้อนสลายไปเนี่ยสังเกตว่าเราขาเรามันไม่เท่ากันสองข้าง
ครับ
แล้วเราลองกระดิกขาดูปลายเท้าเราไม่กระดิก
ไม่มีความรู้สึกเลย
ไม่ค่ะแล้วก็คิดแล้วล่ะว่าสงสัยกระดูกจะขาดหรือยังไงแล้ว
อืม
ก็ไปเอ็กซเรย์ผลกลับมาก็กระดูกมันขาดแล้วจริงๆตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เรา ให้รับการรักษาด้วยหลายๆวิธีมารู้สึกว่าเหนื่อย
เหนื่อยอะอืม
ค่ะก็บอกคุณหมอว่าขอพักสักระยะหนึ่งได้ไหมตอนนั้น
ครับ
ยอมรับได้กับการที่เราถือไม้เท้าอยู่ข้างนึงแบบคนทั่วๆไปที่คนสูงอายุเขาถือนะคะ
ถือไม้เท้าเดิน ครับครับ
ก็คิดว่าเราได้แค่นี้ก็พอแล้ว
อืม
ตัดสินใจใช้บิมตอนนั้นก็เพื่อว่าอย่าให้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันกลับมาเป็นซ้ำกับเราเร็วขึ้น
อ๋อ
แต่ว่าพอคุณหมอก็นัดไปเพื่อที่จะให้ผ่าตัดใส่ซีเมนต์เนี่ย
ครับ
ก็เอ็กซเรย์ก่อน
อืม
พอเอ็กซเรย์ก่อนปรากฏว่า ผลเอ็กซเรย์เนี่ยมันเห็นว่ามีกระดูกเป็นเงาขึ้นมาแล้ว
อืม
ทีนี้ คุณหมอก็เลย ยังไม่ตัดสินใจที่จะผ่าตอนนั้นก็ติดตามอาการไปอีก
ครับ อืม
ติดตามอาการไปอีกก็ประมาณ3เดือนมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
แล้วก็ติดตามครั้งสุดท้ายเนี่ย15 พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กระดูกขึ้นมาเรียบร้อยคุณหมอก็เลยไม่ใช้วิธีการผ่าตัดแล้วคือตอนนั้นจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัวปวดเมื่อยที่หลังที่ขาเนี่ยมาก ก็คือ ต้องไปหาหมอและทำกายภาพบำบัดอยู่นาน เป็น2 ปีนะคะ ก็คือไปหาหมอทุกวันทำกายภาพบำบัดทุกวันเพราะก็เข้าใจว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับที่หลังแล้วมันมีปัญหาเลยทำให้เป็นปวดขา ก็ไปคือหมายถึงว่าเวลาเย็นก่อน เย็นเลิกงานเนี่ยต้องทำกายภาพบำบัดทุกวันไม่เว้นเป็นเวลาเกือบ2 ปี เข้าโรงพยาบาลอยู่ตลอดค่ะก็คือนอนโรงพยาบาลเนี่ยบ่อยบ่อยมากหมายถึงว่า 2-3 เดือนเนี่ย รอบหนึ่งทีหนึ่งประมาณ10 วันทำกายภาพบำบัดเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยในปี2 ปีนั้นนอนโรงพยาบาลบ่อย แล้วพอ ให้การรักษาทำด้วยกายภาพบำบัดแล้วก็รักษามันไม่ดีขึ้นแล้ว จนสุดท้ายที่เจอนะคะก็คือว่ามันมีก้อนปูดขึ้นมาตรงขาหนีบ พอก้อนปูดที่ขาหนีบขึ้นมาก็ ไม่อยู่เฉยไม่ทำกายภาพบำบัดอย่างเดียวแล้วก็ดิ้นรนไปหาหมอเอง ก็หมายถึงว่า ไปหาหมอให้ตรวจ มากขึ้นอัลตราซาวด์ CT ก็คือไปโรงพยาบาลเอกชนก็คือสุดท้ายเนี่ย รีบไปตรวจ เองที่โรงพยาบาลเอกชน ด้วยถึงจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันคือยังไงตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแน่นอน มาทราบหลังจากนั้นคือหลังจากได้ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ก็นวดให้ทุกครั้งที่แม่บอกลูกมาช่วยนวดหน่อย ก็คือแปลว่าแม่ทนไม่ไหวแล้วก็คือไปนวดให้ค่ะ
คือก็ที่บ้านอยู่กัน3 คน เขาเป็นคนโต ก็ทำเป็นหน่อย <laughs> ทำเป็นกว่าน้องหน่อยก็ให้เขามือเขาจะใหญ่ด้วย <laughs> ก็นวดให้นวดคือยานวดนี่เยอะเยอะเลยเพราะว่ามันจะช่วยบรรเทาความทรมานได้มากเลย
ครับแล้วพอหลังจากที่ไปตรวจเจอว่าเรามีก้อนเนื้อรอบ หน้าช่องท้อง
ค่ะ ค่ะ
ผลมันเป็นยังไง
คือพอ ตอนที่ไปซีทีเนี่ยคุณหมอที่ให้การซีทีเขาก็บอกว่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณเป็นอะไรเพราะว่า ถ้าดูคร่าวๆจากซีทีคือท่านไปดูขณะที่เขาทำซีทีด้วย เขาบอกว่า มีเนื้องอกขึ้นมาเต็มรอบเชิงกรานบั้นเอวและโคนขาคุณเต็มไปหมดเลยแล้วก็ในช่องท้องก็มีตั้ง9 เซน เขาบอกว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร ทีนี้เขาก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลรัฐบาล เพื่อที่จะดึงชิ้นเนื้อในช่องท้องมาตรวจ ซึ่งพอดึงชิ้นเนื้อในช่องท้องมาตรวจก็รู้ว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
จริงๆแล้ววันนั้นที่แม่รู้เขาว่าเป็นเนื้อร้ายแล้วก็มีญาติโทรบอกอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้รู้จากแม่โดยตรงค่ะ เพราะว่าอย่างที่แม่บอกก็คือแม่ไม่อยากให้รู้วันนั้นเนี่ยเหมือนเป็นเรียนภาคภาษาจีนภาคพิเศษค่ะต่อจากเรียนตอนเย็นเสร็จแล้วฝึกเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วก็มาเรียนต่อตอนค่ำ แล้วเป็นวันนั้นเป็นวันเปิดคอร์สวันแรกค่ะก็ แอบเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปในกระเป๋าเอาไปเรียนด้วยค่ะปกติจะเอาไปไม่ได้ แต่วันนั้นแอบไปเพราะว่าแม่บอกว่าวันนั้นเป็นวันที่หมอเขาจะบอกผลของ การตรวจว่าเป็นยังไงค่ะแล้ว ก็คือผลจะเป็นยังไงตอนนั้นก็ทำใจแล้วล่ะแต่ว่าก็ <laughs> แต่ก็ปกติค่ะ มีช็อกนิดนึงก็เรียนภาษาจีนวันนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ จากที่ ขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพ ประมาณ กี่เดือนประมาณ 2-3 เดือนค่ะที่ได้กลับบ้านไปแล้วก็ระยะเวลาช่วงนั้นที่ไม่ได้เจอแม่ความเปลี่ยนแปลงคือ พูดไม่ออก มัน ตอนนั้นแม่ขาบวม มากๆแล้วก็คือดูแบบ ซึมค่ะแม่ก็จะพูดน้อยหน่อยช่วงนั้น
ก็คืออาจจะแบบเราเครียดด้วยนะคะแล้วก็ คือตอนที่ลูกกลับไปช่วงนั้นระหว่างที่แม่ให้เคมีบำบัดอยู่ใช่ไหมคะมีช่วงให้เคมีบำบัดด้วยแล้วก็ร่างกายเรามันจะเกิดจากผลอาการจากอาการข้างเคียงของเคมีบำบัดด้วยแล้วก็ผมร่วงแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็คือว่า
ใช่
เราให้รับการผ่าตัดใหม่ๆยังต้องใช้ไม้ค้ำยันอยู่ ซึ่งมันประกอบกันมาหมดทุกอย่างเลยผม ซีดไม้กำยันหัวล้าน น้ำหนักลดนั่นนะคะแล้วก็คือมัน จากที่เราดูปกติแล้วมันมาเจออย่างนี้ค่ะมันก็รู้สึกว่า มัน หนักมากเหมือนกันหนักมากจริงๆพอทราบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เขาก็ตรวจ CT เพิ่มอะไรเพิ่มตอนนั้นก็รู้ว่ามันลามไปที่ปอดที่ไตด้วย ก็ ให้ได้รับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด8 ครั้งค่ะ8 ครั้งทุก21 วัน ก็ แต่ละครั้งเนี่ยมันก็มีอาการข้างเคียงเยอะอยู่เหมือนกัน เหมือนตอนที่ให้เคมีบำบัดไป คอร์สที่2คือพอคอร์สที่2เนี่ยจะเจอปัญหาคอร์สที่1เสร็จมันจะเจอปัญหาว่า ตอนนั้นขายังไม่ขาดนะคะขายังกระดูกขายังไม่ขาด ก็พอหลังจากให้เคมีบำบัดเนี่ยก้อนมันก็สลายไปก้อนที่อยู่ที่ขาที่ว่า โตเท่าหมอนเนี่ย ก้อนมันก็สลายพอก้อนสลายไปเนี่ย นอนอยู่ช่วงบ่ายวันหนึ่งดีๆกระดิกขาแล้วเรารู้สึกว่าเรากระดิกขาแต่ปลายเท้ามันไม่กระดิก ก็เอะใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ หมอพยาบาลน้องที่ตึกก็รายงานหมอก็ให้เอ็กซเรย์ดูปรากฏว่ากระดูกขาแทนที่ว่ามันจะอยู่ชนอย่างนี้มันก็เกยกันไปแล้วก็คือกระดูกมันขาด ทีนี้พอกระดูกขาดทำให้การรักษาเนี่ยมันต้องเสียเวลาเพิ่มขึ้น ก็ต้องมาผ่าตัดกระดูกก่อน ผ่าตัดกระดูกก็คือก็เอาเหล็กมาร้อยในกระดูกขานะคะใส่เอาไว้เสร็จ ก็ในระหว่างนั้นก็ใช้ชีวิตโดยการใช้ไม้ค้ำยัน ก็แล้วก็ไปติดตามอาการทุก ของกระดูกนี่ก็ไปทุกเดือน ของมะเร็งก็ไปทุก3 สัปดาห์ พอมะเร็งจบคอร์ส กระดูก ซึ่งคุณหมอกระดูกเขาก็มีความหวังว่า หลังจากรักษามะเร็งเสร็จแล้วกระดูกมันจะงอกขึ้นมาด้วย แต่ว่าพอลุ้นแล้วหลังจากรักษามะเร็งครบแล้วกระดูกก็ไม่งอก เขาบอกว่า เขาก็ปรึกษากับนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งกระดูกเขาบอกว่าให้ฉายแสงที่บริเวณที่ขาดเพื่อกระตุ้นให้กระดูกงอก ก็ฉายอยู่20 ครั้ง ก็ประมาณสัก 2-3 เดือนไปเอ็กซเรย์มันก็ไม่งอก พอไม่งอกแล้วคุณหมอเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องทำเอากระดูกตัวเองเนี่ยจากตรงเชิงกรานเนี่ยมาปะ พอมาปะแล้ว 6 สัปดาห์ไปเอ็กซเรย์ปรากฏว่ากระดูกที่เราไปปะไว้เนี่ยมันหลุดไปอีก ทีนี้คุณหมอที่ดูแลเขาบอกว่า ถ้าอย่างนั้น ก็ต้องใส่ซีเมนต์ละ ก็คือเป็นวัสดุสังเคราะห์แทนกระดูกอันนี้อยู่แน่ๆ ซึ่งตอนนั้นก็ตกลงได้จะใส่ซีเมนต์แต่ว่าบอกคุณหมอว่าตอนนี้ก็ใช้ชีวิต ที่ปกติดีๆแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งจะได้ไหมเพราะว่าตัวเองเพิ่งได้วางไม้ค้ำยันมาใช้ไม้เท้าได้ไม่นาน คุณหมอบอกก็ยิ้มก็บอกว่าได้ก็คือเราถือว่าแค่ถือไม้เท้าเราก็ได้แล้ว แล้วพอในระหว่างนั้นมันเป็นช่วงจังหวะพอดีคือเพื่อนที่เขากิน สารสกัดของมังคุดเนี่ยค่ะ เขามาบอกว่า เขาหายแล้วเขาหายจากมะเร็งตับแล้วคือรู้จักกับเพื่อนคนนี้มาก่อนก็เป็นพี่แล้วค่ะเขาอายุเกือบ60แล้ว เขาเป็นมะเร็งตับแล้วเขาก็กินมานานก่อน แล้วเขาดีขึ้นพอเขาดีขึ้นแล้วก็จะบอกว่าวันนั้นเจอกันวันที่ไปหาหมอที่ระหว่างรอหมออยู่ก็เดินผ่านมาก็ยังจำไม่เคยลืมเขาบอกดึงแผ่นพับมาจากข้างหลังเขาบอกว่าเนี่ยพี่ดีขึ้นเพราะตัวเนี้ยก็ดึงแผ่นพับของสารสกัดมังคุดเนี่ยแหละค่ะให้ เราก็บอกว่าพี่ไม่มีเวลาคุยนะแต่น้องไปอ่านเอาในเว็บไซต์ตรงนี้นะ ก็มาอ่านอยู่สัก 2-3 วัน พออ่านแล้วก็รู้ว่า มีสถานที่ผลิตชัดเจนมีบุคคลน่าเชื่อถือได้เป็นอาจารย์ที่มอ.เป็นอาจารย์ที่เชียงใหม่ ก็คิดว่าอันนี้มันต้องเชื่อถือได้แน่ๆ ก็คิดว่า ตัดสินใจจะกินเลยด้วยความที่ว่าติดตามข่าวอยู่ตลอดก็รู้ว่าในอินเทอร์เน็ตมันจะมีรายการถ่ายทอดในอินเทอร์เน็ตทุกวันอาทิตย์ก็ดูวันนั้นเนี่ยอาจารย์ ออกรายการแล้วอาจารย์ก็บอกว่า ผู้บริหารศูนย์ท่านใดที่มี ลูกทีมที่กำลังให้ยามะเร็งต่อมน้ำเหลืองอยู่ ขอโทษกำลังให้ยาเคมีบำบัดอยู่แล้วมีอาการแพ้ หรือว่า คนที่เป็นมะเร็ง ระยะสุดท้ายที่หมอไม่ให้การรักษาแล้ว ท่านใดที่มีลูกทีมอยู่เนี่ยให้แจ้งมาที่อาจารย์ แล้ว ตัวพี่เองไม่ได้เป็นผู้บริหารศูนย์อะไรหรอกแต่ว่าเห็นว่าขณะนั้นเพื่อนที่โรงพยาบาล2 คนเป็นมะเร็งเต้านมพร้อมกันกำลังให้ยาเคมีบำบัด แล้วก็มีน้องอยู่คนหนึ่งเขาเป็นมะเร็งรังไข่ระยะสุดท้ายซึ่งรักษาแบบประคับประคองแล้ว ก็คิดว่า 3คนนี้เนี่ยจะเข้าข่ายก็เลยเขียนประวัติมาให้ เขียนประวัติมาตามที่คุณ ทางทีมงานติดต่อไปว่าต้องเขียนอะไรมาบ้างค่ะ แล้วก็พอเขียนมาก็ได้รับโทรศัพท์ติดต่อกลับจากอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าสนใจน้องที่เป็นมะเร็งรังไข่ แล้วอาจารย์ก็ซักถามเสร็จอาจารย์ก็ถามคำถามหลังว่า ฐานะทางเศรษฐกิจเขาเป็นยังไง ก็ตอบอาจารย์ว่าไม่รู้อาจารย์ยังจำได้ไหมคะ
จำได้
ตอบว่า เขาเป็นพยาบาล ก็เป็นข้าราชการคนหนึ่งแล้วก็เป็นมะเร็งต่อม ชอบติดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองคือก็เป็นมะเร็งมาระยะหนึ่ง เขารักษาตัวเองมานานแล้วเนี่ย การเงินก็คงจะลำบากแล้ว ที่รู้เพราะว่าตัวเองก็เป็นมะเร็ง ทีนี้อาจารย์ก็เลยรู้ว่าเอาแล้วคุณก็เป็นมะเร็งเหรอแล้วอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวของคุณเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมขอถามถึงคน อื่นๆให้ครบก่อน เสร็จแล้วอาจารย์ก็ซักถึงอีกคนนึงที่เขาเป็น ถึงเขาก็ลำบากนะคะก็เป็นคนงานอีกคนนึงก็เป็นพยาบาลเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนรุ่นน้อง ทีนี้อาจารย์ก็กลับมาซัก ถึงพี่ว่าเป็นอะไรยังไงสุดท้ายอาจารย์ก็บอกว่าโอเค ผมรับหมดเลยทั้ง4คนก็ตอนนั้นแบบว่าดีใจมากเลยขอบคุณมากค่ะ คืออยากจะบอกว่า ก่อนหน้าที่จะได้รับการช่วยเหลือจากอาจารย์เนี่ยค่ะ ตัวเองเนี่ย คือเหมือนที่เล่าตั้งแต่ต้นว่าสามีเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนแล้วก็อยู่กัน3คนแม่ลูกแล้วก็เงินเดือนก็ไม่มากเท่าไหร่หรอกค่ะ แล้วต้องติดลบเดือนหนึ่งไม่น้อยกว่า 10,000 ค่ะแต่ว่าเพื่อตัวเอง ตอนนั้นที่กินนะคะก็คือคิดว่า เพื่อสิ่งนี้เป็นสิ่งดีที่สุดที่เราพิจารณาที่จะเอามากินเพื่อที่จะเราจะได้เป็นหลักให้กับลูกไปสักระยะหนึ่งก็ยังดีค่ะแต่ว่าพอได้ตรงนี้เนี่ย ความวิตกกังวลในเรื่องที่เราจะ ไม่มีเงินที่จะซื้อกินเนี่ยมันหมดไปก็คือจะทำให้เรา มีหลักในการที่จะดูแลชีวิตในด้านอื่นๆอีกนะ
ในกรณีของคุณแดงมันมีปัญหาเรื่องกระดูก แล้วกระดูกมันก็ ต่อไม่ติดนะฮะมันห่างมากเลยแต่เห็นจากในรูปนะฮะ มันสร้างขึ้นมาได้ไงนะครับ ผลิตภัณฑ์หรือแคปซูลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จัดการกับเซลล์มะเร็งมันฆ่าเซลล์มะเร็งได้จริง แต่โอกาสที่มันจะเสริมมวลกระดูกขึ้นมาจนกระทั่งมันติดชิดกันอย่างนี้นะมันคงจะไม่ค่อยมีหรอก แต่ของเราเนี่ยด้วยความที่มันเพิ่ม TH1 2 เท่า แล้วมันก็คือการหลั่งสาร2ตัวนี้มาคือ TNF alpha แล้วก็อินเตอร์เฟอรอนแกมมาซึ่งทั้งสองตัวคือ ยาฆ่ามะเร็งอยู่แล้วในร้านยาเนี่ยนะครับในวงการยา แต่อินเตอร์เฟอรอนแกมมาเนี่ยมันมีข้อมูลว่า มันเป็นตัวที่ทำให้มวลกระดูกเพิ่มขึ้น สร้างกระดูกเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้แปลกใจครับพอรู้ว่ากระดูกขึ้นผมจำได้ว่า วันที่คุณแดงไปเล่าให้ฟังที่หาดใหญ่ บอกว่ามวลกระดูกต่อติดแล้วขาด วันนั้นผมกลั้นน้ำตาผมไม่ได้
เห็น
นะ
ใช่
แล้วผมก็ต้องบอก คุณแดงผมไม่ได้พูดต่อนะเพราะว่าผมพูดไม่ได้แล้วก็มา <laughs> คงจะรู้สึกว่าผมพูดยังไงก็คือมีความรู้สึกดีใจดีใจอย่างมาก
ใช่ใช่
แล้วก็เราก็ในหลายๆโอกาสเราก็มีโอกาสดีใจอย่างนั้นแต่ว่าณวันที่คุณแดงพูด ผมดีใจมากกว่าคนอื่นนะ
คือมะเร็งเนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวที่กระตุกให้เราหยุดจากความเพลินอะไรทุกๆอย่างของชีวิต คือมันเหมือนกับว่า เราใช้ชีวิตอย่างไม่มีเป้าหมายในตอนแรกก็คือหมายถึงว่าหาเงินส่งลูกเรียนแต่ว่าเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยไม่ได้ดูแลจิตวิญญาณอะไรของเราเลยก็รู้สึกว่า พอเราเป็นมะเร็งปุ๊บเราได้มาหนึ่งได้มาศึกษาธรรมะ เราได้มาคุยกับลูกมากขึ้นเป็นพิเศษเราได้เห็นน้ำใจของคนรอบข้าง น้ำใจของญาติพี่น้องอย่างเช่นเหมือนญาติพี่น้องบางท่านบางคนเหมือนว่าน้าเป็นชาวสวนชาวนาถ้าเป็นแต่ก่อนนะขอโทษนะคะคือแต่ก่อนเนี่ย เราก็จะมีความทะนงตัวสูงเราจะมีความภาคภูมิใจตัวเราสูงจนเรามองไม่เห็นความทราบความมีน้ำใจของเขา แต่ว่าพอเราเป็นมะเร็งเนี่ย คนที่เราแทบจะไม่เห็นค่าของเขาเลยเนี่ย เขามาดูแลเรามาทำกายภาพบำบัดให้เราแทบจะอุ้มเลยทุกวันก็เลยรู้สึกว่าเรามีความซาบซึ้งกับบุญคุณของทุกๆคนในชีวิตที่เข้ามา ค่ะแล้วก็ ขอบคุณทุกๆอย่างทุกๆคนขอบคุณ <laughs> ท่านอาจารย์ที่ได้แบบผลิตงานดีๆขึ้นมาทำให้คนที่เรารู้สึกว่า เราหมดเราไม่มีโอกาสหรือว่าเราถึงทางตันแล้วเนี่ย หมายถึงว่าการรักษาของพี่เนี่ยค่ะดีขึ้นแต่ว่าจุดหนึ่งมันเหมือนกับว่ามันตันแล้ว แล้วมันก็มีอีกหนึ่งช่องทางซึ่งเราก็ ด้วยบุญของเราได้มาเจอแล้วทำให้เราได้สามารถ มาเดินได้โดยไม่ต้องมีไม้ค้ำยันอีกมะเร็งมันไม่ได้เลวร้ายสำหรับชีวิตเราเสียเลยทีเดียวค่ะ คือ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ ในดีมีเสียในเสียมีดีอย่างที่เขากล่าวไว้เราต้องพยายามหามุมดีของเขาให้ได้ แล้วก็เราพยายามอยู่กับ มะเร็งอย่างมีสติ แม้ว่าเรารักษาไม่หาย แต่ว่า ให้คิดซะว่า มะเร็งมันไม่ได้ตายวันนี้พรุ่งนี้ แต่ว่ามันยังยืดเวลาให้กับเราเรายังได้มีเวลาที่เหลือตรงนี้ได้ไตร่ตรองทบทวน ว่า เราจะต้องการที่จะทำอะไรบ้างเราจะได้ หาคำตอบให้ตัวเองให้ได้ว่า เวลาที่เหลืออันน้อยนิดอะไรที่เรายังไม่ได้ทำ ก็ให้รีบทำเสียตั้งแต่ตอนนี้ แม้แต่คนที่ไม่เป็นมะเร็ง ก็คิดว่า ถ้ามีโอกาสก็คือยังไม่ได้ทำอะไรที่ดีๆก็ขอให้รีบทำเสียตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ